สำหรับลูกค้าที่มาใหม่นะครับ ตอนนี้นะครับ เรามาถึงตรงกระเป๋าแล้วตรวจสอบนะครับว่ากระเป๋าเรามาครบไหมขาดอะไรหรือเปล่าลืมอะไรไว้ไหมนะครับและที่สำคัญ
โอ้วิดีโอวิดีโอ
นะครับของสร้อยคอทองคำแหวนนาฬิกากระเป๋าสตางค์โทรศัพท์มือถือไว้ใต้
ก็ลากมาแล้ว
ให้ตรวจสอบก่อนนะครับว่าของครบไหมนะครับ
ไม่เป็นไรเปิดเดี๋ยวไม่ได้ทำได้ได้ทำอยู่ ตัวเองใส่แว่นดู
ตอนนี้นะครับกระเป๋าของท่านที่ให้อ่าที่ให้ท่านเข้ามาของตัวเองเนื่องจากว่าเราต้องตรวจสอบว่าของเรากระเป๋าเรากลับไปครบไหมนะครับก่อนนำขึ้นบัสตอนนี้กุญแจแปดสองศูนย์เก้าและแปดสามหนึ่งหนึ่งยังไม่ได้คืนนะครับห้องหนึ่งสี่หนึ่งด้วยนะครับ
เอาเสียงเข้าเข้าทั้งคลิปเลยนะ
ครับก่อนที่ท่านจะเอากระเป๋าเก่าออกจากอาคารนะครับรบกวนตรวจสอบนะครับว่ากระเป๋าท่านครบไหม